นี่พี่น้องเอ๋ย วันนี้เฮาสิมาตัดผมให้หมาน้อยเด้อพี่น้อง นี่ ผมเริ่มยาวแล้วพี่น้องเอ๋ย
มื้อนี้โทรบอกลูกชายใหญ่มาเฮียน มาตัดผมให้น้องให้ซะละ ผมเด็กน้อยก็ยาวไวไวพี่น้องเอ๋ย ช่างประจำตัว นี่ช่างเจสันน่ะ พี่ชายนี่แหละ ตัดผมให้น้องประจำ ว่าแต่ผมยาวใดตัดยามนั้น นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ เพิ่นสิชินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ชินในการตัดผม ตัดมาแต่น้อยฮอดใหญ่ มีช่างประจำช่างผู้เดียวนี่ล่ะ แม่นลูกชายใหญ่นี่ล่ะตัดให้น้องก็ได้ เป็นคลิปน่าฮักน่าฮัก พี่กับน้องสองคนเด้อพี่น้องเอ๋ย ฮักกันแพงกันลูกเอ๋ย เบิ่งกันไป
เออ
ไม่ต้องเกาลูก ไม่ต้องเกา เด็กน้อยเวลาตัดผมแล้วผมมันหล่นใส่มันก็คันเนาะพี่น้อง เป็นทุกคนเลยเด็กน้อย คันกระตุกกระติกกว่าที่ตัดได้ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่
Kan jag klia?
Mm, det kliar. Måste vänta.
รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง
Mm.
มันจะไม่หล่อนะ ถ้าเธอไปกระตุกกระติก นั่งดีๆ
Jesan, kan du vara stilla?
หมาน้อยเอ้ยรู้สึกว่าเป็นเจสัน
เป็นภาพน่า
Du kommer duscha sen.
รักน่ารักได้พี่น้องเอ้ยภาพ ครอบครัวแม่
Du kan duscha sen också.
ลูก สิไปร้านตัดผมก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่คืออยู่บ้านเฮ็ดเอง พี่ชายเพิ่นเฮ็ดให้มาแต่น้อยฮอดใหญ่ ตัดผมให้น้องอยู่จั่งซี้ล่ะจัดผมยาวใดพี่ชายนี่ล่ะเป็นผู้ตัดให้ก็ได้ ร้านประจำ
Jason, du titta.
เป็นคลิปสั้นๆน่าฮักน่าฮักพี่กับน้องตัดผมให้กันเด้อจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่ง
Du gör inget, Jason. Du gör inget. Mamma kommer byta kläder till dig.
Äh?
Mamma ska byta kläder sen när du duschar. Mamma kommer byta kläder sen.
Nej.
Jättebra.
ก็ติดตัดได้ก็ใช้เวลาเด้อพี่น้องมันคัน เด็กน้อยมันคันบ่แล้วตัดผมแล้วมัน ลงใส่โตใส่ผิวหนัง
Mm.
เด็กน้อยก็คันกว่าสิเฮ็ดได้ก็ต้องทำใจเด้อ บ้านใดก็สิเป็นคือจั่งข่อยอยู่ละลูกเต้า แต่ว่าได้ความที่ว่าพี่ชายเพิ่นตัดให้น้อง ทุกครั้งเวลาผมยาวล่ะ เพิ่นสิตัดให้น้องดอก มันก็เลยชิน
Jason.
ชินในการตัดผมบ่ให้บ่ฮ้อง ก็ถือว่าเก่งอยู่ลูกก็ได้ รู้จักอยู่ กว่าสิแล้วก็เกางอกงแงกเด้อหมาน้อยแม่ สร้างประจำตัวเจสัน
ก็อย่าเพิ่ง เดี๋ยวค่อยท้ายที่หลังแม่ จะเสร็จก่อนเนี่ย
ใกล้แล้วสิลูก เกางอกแงกงอกแงก
เสร็จแล้วพี่น้อง หมาหน่อยหัวต้องไปอาบน้ำแล้วมัน
เสร็จแล้วเด้อจ้ะ
Jag tänker bara. Mamma.
<laughs> เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่กับน้องตัดผมให้กันเรียบร้อยแล้ว ออกมาเป็นไดบาดนี่ นี่แหล้ว พี่กับน้องก็ฮักกันอยู่จั่งซี้ล่ะเบิ่งกันดูแลกันเถอะเนาะลูกเนาะ ไหนหามาม่าดูหน่อยดิ โอ้ยทำไมหล่อจังเลยลูก ฮะ อันนี้อะไร เป่าผมตัดผมแล้วอาบน้ำให้เรียบร้อย ตัดเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยก็มาเป่าผมให้กันหันตัวมาเนี่ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวให้พี่โอ๊ตจัดทรงผมให้ก่อน ไหน โอ้ย ดูสิ หล่อไหม หล่อแล้วลูก
น้องนี่เฮ้ย เฮินนะข้างหลังงามบ่นี่ เฮินนะเฮินนะ เฮิ
นี่แหละสร้าง
น นะเพิ่นรอบ่ครับ เฮินเด้เฮินไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮินเด้